ท่านนัก golf ครับ spin ในลูกสั้นนะครับเป็นสิ่งที่คนอยากทำได้มากถามเข้ามาเยอะมากตียังไงชิปยังไงให้ตกปึ๊ดปึ๊ดวิ่งไม่ไกลอย่างแรกเลยนะครับต้องบอกก่อนว่ามันมีองค์ประกอบเยอะ 1. เหล็กคุณต้องเรียกว่าร่องดีพอสมควรนะครับอันที่2ก็คือลูก golf นะครับลูก golf ที่คุณใช้ก็คงจะต้องเป็นลูกที่เรียกว่านุ่มนิดนึงอย่างจะเป็น Pro V1 จะเป็น TP5 นะครับจะเป็นSrixon นะครับจะเป็น Z Star หรือจะเป็นลูก golf รุ่นพรีเมียมต่างๆนะครับที่เรียกว่าเปลือกมันดีที่จะทำให้ลูกมัน spin ได้รวมถึงอีกปัจจัยหนึ่งก็คือกรีนด้วยนะครับกรีนมันก็ต้องเรียกว่าไม่ได้แข็งจนเกินไปกรีนเขาทำมาดีระดับหนึ่งลูกมันถึงจะมี spin เยอะพอสมควร อันนั้นคือปัจจัยภายนอกมาดูด้านเทคนิคกันบ้างนะครับเทคนิคในการชิปปกติหรือการ pitch ปกติหลายๆคนคงจะทราบอยู่แล้วจะให้ดูก่อนนะครับว่าลูกมันวิ่งขนาดไหนนะครับ ลักษณะนี้ตกประมาณช่วง ใบไม้วิ่งไปสัก 7-8 หลานะครับซึ่งผลงานก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่นัก golf หลายๆคนอย่างที่บอกบางทีเราต้องการอาวุธเพิ่มบางทีพื้นที่ตกน้อยเราต้องการจะปั่นให้มัน bye ๆให้มันตกหยุดหน่อยวิธีการนะครับหลายๆคนจะคิดว่าการที่เราตีลงมาชันมากเนี่ยมันจะทำให้ spin เยอะแต่จริงๆแล้วตรงกันข้ามพอยิ่งชันเท่าไหร่นะครับถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มในเรื่องของ spin loft นะครับยิ่งเราตีลงมาชันเท่าไหร่บางที spin loft มันน้อยลงทำให้ spin จริงๆเนี่ยมันกินแล้วมันน้อยกว่าปกติ เพราะฉะนั้นที่ spin เยอะๆสังเกตเลยดูโปรช้างธงชัยใจดีดูนัก golf ระดับโลกหลายๆคนเวลาชิป bye ๆนะฮะแทบตีไม่มีรอยนะครับจะเหมือนปาดบางๆออกไป เพราะฉะนั้นลงมามันจะ shallow มากลงมามันจะบางมากนะครับแล้วปาดออกไปแต่ลูกมันจะพุ่งๆมันจะติดโดนด้านล่างเนี่ยแล้วกิน spin เยอะลูกมันจะพุ่งๆตกแล้ว bite อยู่นะครับวิธีการก็คือว่าเราอาจจะวางน้ำหนักไว้ด้านซ้ายนำลูกไว้ด้านซ้ายนิดนึงนะครับเปิดหน้าเหล็กแน่นอนต้องการให้เปิดหน้าเหล็กเพื่อให้ spin loft เยอะนะครับและพยายามขึ้นมา หักข้อมือขึ้นมาเล็กน้อยพยายามตอนลงเนี่ยสำคัญตอนลงเนี่ยพยายามคลายข้อมือให้เร็วนะครับเพื่อให้ลงมาให้มัน shallow และที่สำคัญที่สุดคลายข้อมือเร็วแล้วตัวต้องผ่านไปด้วยนะครับต้องเอาตัวผ่านไปหลายๆคนเนี่ยคลายข้อมือ ลงมาแบบนี้อย่างเดียว ตัวไม่ไป นะครับหลังลูกบ้างตีไม่แม่นลูกบ้างนะครับสิ่งที่สำคัญ key เลยนะครับคือต้องใช้ข้อมือเยอะทำให้ spin เยอะแล้วต้องเอาตัวผ่านไปด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูข้อแตกต่างนะฮะของการวิ่งของลูก golf กันว่ามันวิ่งเยอะวิ่งน้อยต่างกันยังไง เนี่ยฮะออกไปพุ่งๆต่ำๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บตก อันนี้เนี่ยอันแรกเนี่ยตกแค่ใบไม้ด้านหน้านะจะตกสั้นกว่าแล้ววิ่งไประยะใกล้เคียงกัน นะครับดูชิปปกติอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเปิดหน้าไม้ชิปปกติ หักข้อมือมาปั่นออกไปนะครับตกสั้นกว่าใบไม้นะครับวิ่งไปถึงหลุม นะครับมาดูว่าถ้าเราพยายามจะปั่นนิดนึงนะฮะ ปั่นให้พุ่งๆนิดนึงเปิดหน้าเหล็กเยอะๆนะครับลูกไว้ซ้ายน้ำหนักซ้ายหักข้อมือขึ้นคลายข้อมือเร็วตัวผ่าน นะครับ ตกเลยลึกเข้าไปกว่าใบไม้นะครับ วิ่งไปยังไม่ถึงลูกแรกเลยนะครับ ถ้ามองจากกล้องมุมนี้น่าจะพอเห็นพอสมควร ลองเอาวิธีนี้ฝึกดูบอกเลยว่าเป็นเทคนิคที่ไม่ง่าย ถ้าไม่ชำนาญจริงอาจจะใช้เวลาฝึกพอสมควร แต่ถ้าใครอยากเอาอาวุธเพิ่มอยากให้ลูก bite ๆนะครับ ลองเอาวิธีนี้ฝึกดู ใช้ข้อมือเยอะหน่อยตัวผ่านไปด้วย รับรองฮะลูกสั้นคุณ bite แน่นอน ลองไปฝึกดูครับ